สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงสภาก๊วน
ชวนหาเรื่อง
และตอนนี้นะคะ มีกล้องแบบนี้ มีไมค์แบบนี้ แล้วก็อยู่ในวันสำคัญแบบนี้ เราจะมาทำอะไรดีคะพี่แพรวา
แน่นอนว่ามีครบทุกอย่างแบบนี้ก็คงหนีไม่พ้นคอนเทนต์สัมภาษณ์นั่นเองค่ะ
และก่อนที่เราจะไปดูคลิปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวพี่เพลงจาค่ะ หัวหน้าฝ่ายศาสนาและวันสำคัญ ขอเรียนเชิญพี่เพลงจาค่ะตาดาและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เพลงจาแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราจะมาคุยกับพี่เพลงจาว่าจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมหรือคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรคะ
ค่ะกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นมานะคะก็เพราะว่าเราอ่ะอยากให้นักเรียนในโรงเรียนของเราอ่ะได้มีส่วนร่วมกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวาดภาพในหัวข้อวันลอยกระทง หรือการทำคลิปสัมภาษณ์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น เพราะว่าเราเนี่ยเล็งเห็นว่านักเรียนเราทุกคนอ่ะล้วนมีความสามารถกันเนาะเราก็เลยแบบว่าอยากที่จะจัดกิจกรรมไหนที่มันแบบว่าส่งเสริมศักยภาพของเขาส่งเสริมความสามารถของเขาเราก็อยากจะจัดขึ้นค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็จะไปดูคลิปสัมภาษณ์ละพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ค่ะ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณครูปริชาติค่ะ
คำถามของอาจารย์วันนี้ก็คือ ถ้าเลือกกระทงที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมได้อาจารย์จะเลือกใช้กระทงแบบไหนคะ
ในส่วน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเดิมเราจะใช้ใบตอง ใบตองในปัจจุบันอาจจะใช้ใบไม้ใบอื่นก็ได้ เพราะใบไม้มันยังไม่ละลายในน้ำแล้วก็ในช่วงที่เราไปเก็บอ่ะมันระยะเวลาที่วันสองวันแล้วก็เก็บออกได้ ในสมัยก่อนก็คือยังคงอนุรักษ์ประเพณีเหมือนเดิม แต่แทนที่จะใช้ใบตองใช้ก้านกล้วยกับกล้วย เราอาจจะเปลี่ยนเป็นใบมะม่วง ใบไม้อื่นๆ พวก ฝักกระถินอะไรพวกนี้ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเขามีรณรงค์ให้ใช้ขนมปัง ซึ่งมันละลายน้ำมันทำให้น้ำเน่าได้ ใบไม้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ย่อยสลายเร็ว โอเคได้นะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ อยากถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวันลอยกระทงคะ
ก็สมควรที่จะสืบสานไว้เป็นประเพณี ของไทยเรา ซึ่งทั่วโลกทำไม่ได้ ไทยเราเป็นมีอะไรเรารุ่นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับ ต้องสืบสานประเพณีของเราไว้ ให้ ชั่วลูกชั่วหลานต่อไป ขอบใจลูกๆที่สนใจเรื่องพวกนี้ นะครูมอบรางวัลให้ลำไยหนึ่ง กระป๋อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เกตครับ
ชื่อหลิวค่ะ ชื่ออิมค่ะ
ลอยกระทงปีนี้ไปลอยกับใครเหรอคะ
ไปลอยกับครอบครัวค่ะ ปีนี้ไม่ลอยค่ะ
กับครอบครัวครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆชื่ออะไรกันคะ
ชื่อแบทแมนค่ะ
ชื่อนานาค่ะ
คำถามของพี่ๆนะคะ คือ ลอยกระทงปีนี้เนี่ย น้องจะเลือกไปกับใครคะ ระหว่างคนที่น้องรักหรือว่าคนที่รักน้อง
คนที่รักหนูค่ะ
คนที่รักหนูเหมือนกันค่ะ
ต่อไปนะ แล้วปีนี้เราไปลอยกระทงกับใคร
หนูไม่มีคู่ค่ะ อาจจะไปลอยกับครอบครัว
อ๋อ
เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะไปลอยกับเพื่อน
อ๋อ ทิ้งวาร์ปให้พวกพี่หน่อย
nm_pxny1สักอย่าง
JIRADEC.
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อออมค่ะ
ชื่อเพลงค่ะ ชื่อโฟค่ะ
ใบเตยค่ะ
พี่ขอสามคำให้กับวันลอยกระทง
หาคนลอยด้วย โสดนะคะ
ลอยคนเดียวค่ะ
ลอยกับแฟน
โอเค ขอบคุณค่ะ
เรามาที่กลุ่มชายแท้กันบ้าง ให้แนะนำตัวกันก่อนเลยว่าน้องๆชื่ออะไรบ้าง
ชื่อโบกี้ครับ ชื่อไปครับ ชื่อออฟครับ ชื่อเกตครับ
ในคำถามที่ว่าในเนื้อเพลงวันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่ง น้องๆคิดว่าตลิ่งนี้คือที่ใด
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย ทุกที่ครับ
บ้านผมนี่แหละครับ
เชิญค่ะ
คลองโรงเรียนปากช่องครับ สนามบอลครับ
สนามบอลตลิ่งชัน ก่อนจะจบคลิปนี้ขอวาร์ปน้องๆหน่อยได้ไหมนิดนึงอ่ะจำได้ไหมเนี่ย
ไอจีเหรอครับ
ไอจีก็ได้
แล้วผมจะบอกยังไงอ่ะ
โชว์ไหม
จำไม่ได้
เดี๋ยวแปะให้หนูบอกชื่อมาก็ได้โชว์ก็ได้อ่ะ
ลืมชื่อจริงๆเปิด
น้องยังเล่นเกมอยู่เลย
ตัวเองนะคะ
NONGGEXTJUMU ค่ะอ่ะคนต่อไป
รูปแบบของผมนี่
อ่ะเดี๋ยวพูดได้ไหมสะกดนิดนึง
OF_PATTIPAT.
ขอเชิญฝั่งนั้นค่ะ
BOGIE_BOONPITUK ครับ
ชื่อยาวมากนึกว่าชื่อโรงเรียน
อ่านให้ผมหน่อย
อ่านให้ด้วยเหรอ
ให้ด้วยหนึ่งหนึ่ง
S P S S
จบแล้วเนาะขอขอบคุณน้องๆมากนะคะ แล้วตอนนี้นะคะแล้วก็ได้คนสัมภาษณ์แล้วเนาะอยากทราบชื่อน้องๆเขาน้องชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อฐานครับ ชื่อมินครับ
และคำถามของน้องๆก็คือลอยกระทงปีนี้อยากลอยอะไรออกจากชีวิตคะ
ผมอยากลอยคงจะเป็นเพื่อนข้างๆผมนี่แหละครับ
ข้างไหนนะ
ข้างขวา
แล้วน้องนะคะ
อยากลอยคนตัวใหญ่ๆด้านซ้ายครับ
ตากล้องแพนกล้องไปนิดนึง อ่ะก่อนจะไปเนาะทิ้งวาร์ปได้หรือเปล่า
ได้มั้งครับ อะไรวะ LNWZAA09518 ครับ
อืม
m.min_thp ครับ
โอเค
ยังไงก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกับพี่ๆกลุ่มต่อไปแล้วนะคะ พี่ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ค่ะ ชื่อวิเวียนค่ะ ค่ะ ชื่อดอยค่ะ
ขอสามคำให้กับวันลอยกระทงได้ไหมคะ
ลอยกับพี่ค่ะ ไปงมหอย
ค่ะขอแปะวาร์ป IG ได้ไหมคะ
ปึ้ง
มีการที่ปึ้งเลย
th._.nx ค่ะ
ขอบคุณอะไรวะ SO score 7 score 7 score 5 DA ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อครีมครับ
ชื่อเนครับ ชื่อแมนครับ
ชื่อนิโมครับ ชื่อกวินครับ
ชื่อสันครับ ชื่อโฟครับ
โอเคค่ะ พี่มีคำถามมาถามน้องนะคะ ว่าวันลอยกระทง น้องจะขออะไรพระแม่คงคาคะ
ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ขอเงินครับ ขอให้ร่ำให้รวยครับ ขอให้มีความสุขครับ
ขอให้มีความสุขในปีหน้าครับ ขอให้มีความรักครับ
ขอให้อยู่กับเพื่อนนานครับ
โอเคแล้วเรามีคนไปลอยกระทงด้วยหรือยังครับ
ลอยกับเพื่อนครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
กับแม่ครับ กับครอบครัวครับ กับน้องสาวครับ
ครอบครัวและก็สาวครับ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอวาร์ปเราหน่อย IG อะไรก็ได้ ขอวาร์ปหน่อย
AUTTHAE_FOK ครับ ไม่ให้ครับ
W/IN.53 ครับ
จำไม่ได้พี่
M_A_N_17_MAN ครับ เนชนาทีภาษาอังกฤษครับ
S อะไรวะ STK-E.Y67 ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ สนุกกันไหม
ก็อยากให้นักเรียนชาวปากช่องนะคะ ได้สืบสานประเพณีตลอดไปค่ะ จนแบบไม่อยากให้มันสิ้นสุดลงเป็นเท่านี้เนาะเพราะมันก็มีแต่ในประเทศไทยนะคะยังไงก็ขอฝากประเพณีไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลอยกระทงอ่ะ จริง ๆ เป็นสิ่งที่สืบสานกันมานานมาก แต่ว่าบางทีอาจจะโลกโลกเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะรบกวนสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็อยากให้ทุกคนอ่ะ ช่วยกันรณรงค์สิ่งนี้แล้วก็ไปลอยกระทงกันอย่างมีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย